สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเปิดกาชาของทั้งโกคูโกฮังแล้วก็เซลไปเนี่ย คือไปนั่งฟาร์มเยอะมาก แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่มาทำให้ผมต้องไปฟาร์มทั้งเพิ่มอีก คือแบบ นะ เหนื่อย ผมเหนื่อยมาก คือผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าผมจะทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะในการปั้นตัวละครที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ทั้งหมดทุกตัวเลยอะ คือมันเหนื่อยชิบหายอ่ะ ต้องมานั่งเก็บเหรียญโกฮัง เก็บเหรียญคาลิฟลากับเคล โอ้โห นั่งเก็บนั่งทำนั่งปั้นเหนื่อยสุดๆไปเลยท่านผู้ชม โอ้โห มาในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปคราวที่แล้วนะครับผมถ้าผมปั้นตัวละครเสร็จก็จะมา showcase ตัวละครให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันดีแค่ไหนนะครับผม มา ซึ่งในคลิปนี้เราจะมา showcase ทีมของ โกคูกับโกฮังก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเซลล์แล้วกันนะครับผม อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง โอเค นี่คือทีมโกคูกับโกฮังที่ผมจัดแล้วนะครับผม และผมคิดว่ามันเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมในตอนนี้ คือถ้าจะเอาดีที่สุดนะ คือผมอยากเปลี่ยนโกคูโกฮังอีเซเขียวตัวนี้กับเวจิต้ากับทังตัวนี้ออกทีมเว้ย ถ้าเปลี่ยนสองตัวนี้ได้จะดีมาก ใส่เป็นซูเปอร์เวจิต้าสีแดงกับสีฟ้าตัวละครใหม่จะดีมากเลย และทีมนี้แม่งจะโคตร full เลยนะครับผม อ่ะ มา ก่อนอื่นเลยโกคูเนี่ย วิธีใช้งานนะครับผม คือให้มันหลบก่อน3รอบ ถ้ามันหลบ3รอบแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโกฮังนะครับผม พอเปลี่ยนเป็นโกฮังแล้วเนี่ยก็ให้ใช้ super attack บ่อยๆ ก็จะเก่งขึ้นมหาศาลเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งโกฮังเนี่ย แม่งแทบจะไม่ได้รับ damage เชี่ยเลยนะ คือแม่งโคตรแท้งอ่ะ คือแท้งแบบแท้งสุดๆอ่ะ แท้งอย่างเก่งอ่ะ เก่งชิบหายอ่ะ และอย่างที่ผมเห็นนะครับผมใส่ Eclipse Evade ให้ด้วย เพื่อที่จะให้มันหลบเก่งขึ้นนะ จะได้แบบได้ buff ไง หลบแค่3ทีก็ได้ attack defense บวก59เปอร์แล้ว โคตรดีนะครับผม มา ไม่ใช้ของแล้วกัน เปลืองของนะฮะ โห เพื่อนแม่งใส่ additional หมดเลยเหรอ อย่างเจ๋งอะ25เฮีย เพื่อนแม่งใส่สุดจังอะ additional 25พระเจ้า เอาตัวของผมเป็น base แล้วกัน เพราะว่าวันนี้มา showcase 55% นะ ไม่ใช่ 79 2,700,000 แบบไม่มีลิงก์ลิงก์ยังห่วย ตี2 ล้านสบายๆเลย เรียบร้อยโอ้โห แรงได้ใจจริงๆ เป็นไงตีกูไม่เข้าโอ้โห เอาไปดี2.8 ล้านเมื่อกี้มีอีก3 ล้านมาล้านเนี้ยขอ3 ล้าน2.5 ล้านแทบเดี้ยงเอากูใส่สุด3ซุปเปอร์เอาดีโอ้โห โคตรเก่งอะตัวเนี้ย บ้างติดคีย์ทุกดอกด้วยโอ้โห เฮ้ยหยิบออฟผิด อดบิวอัพเลยอะ มา เพื่อน5 ล้านแล้วอ่ะคือโคตรเก่งอ่ะ และ Edition 25 Edition 25 เพื่อนแม่งไม่ติด <laughs> ใส่ Edition 25 แม่งไม่ติด Edition บ้าบอมาก โอ้ MVP งานนี้คือ goku หัวใจวายเนี่ย MVP เลย ขอหลบแบบสวยๆหลบแบบทุกดอกได้ไหม อุ้ย3,000,001แต่ยังไงกูมี defense นะหลบ1หลบ2บวกมา40เปอร์ป่ะใช่ป่ะ ต้องให้หลบอีกสักทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่ stack defense เพิ่มได้ขึ้นนะ ต้องให้หลบเพิ่ม ตัวเพื่อนก็เหมือนกันต้องให้หลบเพิ่ม ไม่ใช่ว่าโกฮังจะปิด job นะ โกฮังจะปิด job เลยเหรอเดี๋ยว โอ้เรียบร้อย 1,900,000สไลด์เอาซะแรงเลย ขอหลบหน่อยครับผม หลบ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  กูใส่หลบหกมึงไม่หลบวะ โอเค เพิ่งมาหลบเมื่อกี้โอ้โห โอเคนะครับตอนนี้ตัวของผมก็ stack defense เรียบร้อยแล้วหลังจากหลบไป3รอบคือมันต้องการแค่หลบ3รอบนี่แหละหลบ3รอบเสร็จแล้วปุ๊บก็เปลี่ยนร่างได้เลย โหเลยฉันเฮี้ยมาก เฮี้ยมากอ่ะนี่คือจับว่าเฮี้ยเลยนะ คือแม่งไม่มาตีตัวหน้าเลยอ่ะมันตีตัวหลังอ่ะ4,800,000 6,600,000โอ้โห2,300,000หลบแล้ว เอาให้ตายแล้วป่ะตัวเนี้ยขอร้องล่ะ ไม่ตาย เอ้ยยังได้อยู่นี่ว่า defense ยังได้อยู่นี่ว่าเออ ดูดีดูดี เปลี่ยนเลยแล้วครับผมเพราะว่าเรียบร้อยละ stack ครบแล้ว
えさ、おめえの強さよくわかった。ほら、もうやめとくわ。おめえの出番だぞ、ご飯。乗るな。わかりました。やってみます。
เพลงโคตรมัน โอ้โห บอกเลยนะว่าเปลี่ยนร่างมาปุ๊บ defense มึงแบบอมตะ อมตะจริงๆ แต่ช่วงแรกๆคือจะตีเบามากเลยนะตัวเนี้ย ถ้าหลังเปลี่ยนร่างนะครับผมคือจะตีเบามาก แต่พอถ้าบิวอัพเรื่อยๆอ่ะจะเก่งชิบหายเลย มึงหลบครบยังอ่ะ <laughs> มึงหลบครบยังอ่ะ <laughs> กูไม่แน่ใจว่ามึงหลบครบยังอ่ะ ฮัลโหล แต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนไปเถอะ Defense โกฮังเยอะกว่า ยังไม่ไว้ใจนะครับผม ยังไม่ไว้ใจที่จะให้เขารับตีนนะ ให้บิวอัพดีกว่านี้ก่อนเราค่อยรับแล้วกัน
本気を見せてやる。
อันนี้ก็กดจดไปเลย
全力でいくぞ。
เพราะอะไรเอ่ย อุ้ย 6 ล้าน เนี่ย ผมเลยบอกไงว่าหลังเป็นร่างคือเขาจะกากมากเลย เพราะว่าต้องบิวอัพใหม่นะครับผม คือบิวอัพโกคูเสร็จแล้วต้องมาบิวอัพตัวหลังจากเปลี่ยนร่างใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ น่าจะได้ น่าจะต้องเอามา ยังไงก็ต้องเอามารับอะ เออ ไหวเว้ย ไหวเว้ย เออ 6 ล้าน 6ต้องบิวเยอะกว่านี้นะครับผมถึงจะเก่งนะ โอ้ ผมจะรอดไหมเนี่ย โอเคมาลองรับตีนดูน่าจะได้แต่ไม่ได้ดีกว่าออฟไม่มี ออฟยังห่วย ออฟก็โคตรห่วยแตก โอ้อยากได้ออฟดีกว่านี้มากเลย กลายเป็นว่าโกฮังฟ้ารับตีนแทน เนี่ยตัวเพิ่มแม่งตี3.7 ล้านเองมันต้อง stack เพิ่มนะครับผม1.1 ล้าน กูจะตายป่ะนี่ <laughs> มารับตีนต่อ บวก attack เรียบร้อยเคาน์เตอร์ อุ้ยนานๆทีเห็นนะเนี่ยนานๆทีเห็นทีนะครับผมเคาน์เตอร์นี้ หมาเซนโก้1.8 ล้านไปดีจุกจุก อุ้ย4 ล้านแล้วเหรอเดี๋ยวก็คุยใจว่า4 ล้านแล้วเหรอว้าว มารับตีต่อไปเลย ต่อเนื่องแบบเราต้องมาต่อเนื่อง เพิ่มแอทแทกอีกมา2 ล้านแล้วโอเคเห็นไหมครับว่าเริ่มแรงแล้วนะครับผม เริ่มบิวได้แล้วอ่ะ คือตัวละครอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการเล่นด่านนานๆนะครับผมถึงจะเก่งนะ มา Instinct แล้ว ผมจะ no item run ได้ปะเนี่ย <laughs> no item run บ้าบอ อ้าวดูซิ defense น่ะมีไหม ก็ไหวอยู่นี่ว่าโดนแค่แสนเดียวเอง หลบอีก 70,000 อู้จุกจุก เออ ผมเชื่อว่ายืนไหวเว้ยมาต้องเชื่อมั่นเท่านั้นนะครับผม ยังไม่โดนหลักสิบเหรอโดนหลักพัน แสดงว่าต้องบิวเพิ่มมาดิหลบอีกแล้วโอ้ยอินติ้งแม่งหลบอีกรัวๆเลย เพิ่งโดนหลักสิบเองเมื่อกี้เฮ้ยใจเย็นดิซุปเปอร์เลยเหรอ120,000เหมือนกันนะครับผมโอเค ขอแรงๆแบบติดขี้ขอแรงๆเลย แอนติมาว่ะเอาเรื่อง โอ้ย โดน700,000อ่ะลองดู 70,000 70,000ได้ attack เพิ่มนะครับผมมา defense ก็น่าจะได้แล้วแหละ defense ก็น่าจะมี6,600,000หลบอีกแล้วโอ้อินติ้งหลบรัวๆเลยกวนตีนปะเนี่ย60,000อ่ะ50,000มึงอย่าซุปเปอร์กูนะเว้ย อ่ะเป็นซูเปอร์กระต่ายดีว่ะโอเค ก็เกือบผ่านนะครับผมจะไม่ใช้จะพยายามไม่ใช้เทมนะ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าตัวของเขาเนี่ยต้องการ stack defense เพิ่มแบบมากๆนะครับ แล้วก็ต้องการ build defense เพิ่มด้วยนะฮะ คือหลังจากนั้นจะเก่งมากๆเลยแหละ เนี่ย ยิ่งผ่านไปมากกว่า6 turn นะ คือยิ่งเก่งอ่ะ เก่งมากเลยนะครับผมหลังจากเปลี่ยนร่างแล้วผ่านไป6 turn อ่ะ คือ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ มันเก่งอยู่แล้วแหละตัวเนี้ยนะครับผม อ่ะไว้คลิปหน้าเราจะมาทำรีวิวเซลล์กันต่อนะครับผม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ